Teoxane ก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
เพราะเราจะไล่ตาม process ใช่ค่ะ
โครงสร้างเขา
Teoxane เป็นฟิลเลอร์ชนิดหนึ่งที่ กลบฟิลเลอร์ยี่ห้อเก่าหมด Teoxane เป็นของสวิสค่ะ แต่ก่อนมันเป็นเทคโนโลยีปกติแหละ ก็คือเหมือนฟิลเลอร์ทั่วไป
อา
แต่ตอนนี้ Teoxane จากสวิสอ่ะ คือเพื่อนหมอเป็น speaker กับเทรนเนอร์ให้เขาด้วย
ค่ะค่ะอืม
Teoxane ได้ทำนวัตกรรม RHA เทคโนโลยี มันแปลว่าสิ่งตัวเนี้ยมันทำให้ฟิลเลอร์ข้อเสียของฟิลเลอร์แต่ก่อนเป็นก้อน บวมน้ำ เวลา movement ไปกับหน้าแล้วเป็นก้อนเนี่ย
ค่ะ
มันเปลี่ยนไปละ
ค่ะ
มันเรียกว่า Dynamic Filler คือเขาจะมีปัญหาว่าตำแหน่งที่มีการขยับเยอะๆ ฉีดฟิลเลอร์แล้วมันจะเป็นก้อน มัน movement แล้วมันประหลาด
ค่ะ
คือด้วยความว่าฟิลเลอร์ทุกยี่ห้อในท้องตลาด ยกเว้น Teoxane กับ Nuvia เวลาที่มัน movement อ่ะ มันไม่สามารถที่จะ blend ไปกับ muscle ได้คุณหมอ มันจะมีความเป็นก้อนของมันอยู่ แม้ว่ามันจะดีแค่ไหนก็ตาม
อืม
เวลายืดไปมันไม่ค่อยจะยืด
อืม
ไอ้ตอนที่มันไม่ยืดเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ค่อยซีเรียสเท่ากับตอนที่มันยืดแล้วเนี่ย มันไม่ดึงกลับมา
ค่ะ
คือด้วยความว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีความพลิ้วไหวตามกล้ามเนื้อคุณหมอเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
คือเวลามันบี้มันก็จะไปกับ muscle เราเลย
ค่ะ
ตอนกลับก็กลับเหมือน muscle เราเลยมันเลยถึงเหมือน muscle ใช่มันเลยเป็นธรรมชาติ
อา ธรรมชาติธรรมชาติ
แต่ขณะที่ยี่ห้ออื่น การยืดหยุ่นอย่างเงี้ยมันไม่มี
อ๋อเขามีเนื้อตรงนี้อืม
มันมีความสปริงยืดกลับไปแล้วมันจะเลียนแบบกับกล้ามเนื้อเรา มันไม่ใช่ว่าฉันเป็นฉันน่ะ
อืม
ฉันยืดให้นิดเดียว
ค่ะ
แล้วฉันกลับมาแค่นิดเดียว มันเลยการว่ามันเลยมีความเป็นเหมือนกล้ามเนื้อเรา
อืม
มันเลยดู smooth
ค่ะ
อันนั้นคือแล้วอีกข้อหนึ่งคือมันมี BDDE น้อย คือตอนนี้เขาเชื่อว่าที่ฟิลเลอร์มี cross-link บางอย่างมันเป็นชื่อ cross-link
ค่ะๆๆ
มันเหมือนกับข้าวต้มมัดแล้วเราใช้เชือกพันมัดหรือใช้
ค่ะๆ
ยางรัด
ค่ะๆ
มันต่างกันทีนี้ไอ้กลุ่มที่เรียกว่าเป็นชื่อของไอ้สิ่งที่รัดเขาอ่ะมันคืออันนี้
อ๋อ
มันจะมีกลุ่ม
อืม
BDDE เพราะเดี๋ยวเราอาจต้องพูดถึง Nuvia ที่เขาใช้ไอ้ตัวมัดอีกแบบหนึ่งค่ะ
ค่ะๆ
ไอ้ตัวรัดของเขาเดี๋ยวนี้มันเขาเป็น BDDE ก็จริงแต่ BDDE เนี่ยมันเป็นชื่อชนิดหนึ่งของตัวรัดยาง
ค่ะ
ซึ่งเวลาที่อยู่ไปกับผิวนานๆแล้วมันปล่อยมันจะสลายดีกว่าคุณหมอ เวลาที่มันรวมกันเป็นยางยืดมันไม่ใช่ปัญหา
อืม
มันก็จะไม่ร่างกายก็จะไม่ค่อยจับว่ามันเป็นสารแปลกปลอม
อา
แต่พอมันอยู่ร่างกายเรานานๆยางยืดมันเริ่มเปราะมันเริ่มจะหมดฤทธิ์ของมันละ
ค่ะ ค่ะ
มันจะแตกเป็นเส้นเล็กๆ
อา
ตอนที่มันแตกเป็นเส้นเล็กๆแล้วมันไปอยู่ในร่างกายเราอะ
ค่ะ
ร่างกายเรามันจับว่ามันเป็นสารแปลกปลอม
อ๋อ
ก็เลยมีปัญหาว่าฟิลเลอร์ยี่ห้อดังบางยี่ห้อทำไมฉีดไปสักพักหนึ่งยิ่งอยู่มันยิ่งบวมๆยุบๆบวมๆยุบเพราะว่าคนไข้ก่อการแพ้นิดๆใช่ค่ะ
เออ แพ้
ซึ่งนี้เขาก็มี BDE ให้น้อย แต่ว่าเขาก็ยังใช้เทคโนโลยียางรัดอันนี้อยู่แหละ
อืม
แต่จุดเด่นของเขาเนี่ยเราต้องใช้หนึ่งคือหนึ่ง BDE เขาน้อยจริง ข้อหนึ่งคือดีละ แต่ทำไมมันเอาแบบไม่ใช้เลยไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่า ยี่ห้อนี้มันมีเทคโนโลยี RHA ไงคะมันเลยเป็นยี่ห้อที่ว่า
อืมเขาต้องใช้แบบเนี้ยต้องมีตัวดึงต้องมีตัวรัด
มัน ก็เลยแปลว่ามันต้องใช้ของเขาด้วยจุดเด่นที่มันดีมากแต่เขาก็เคลมว่า
ค่ะ
BDE เขาน้อยแหละ
ค่ะ
ซึ่งการยิ่งน้อยมันยิ่งดี
ค่ะ
แต่ไม่ได้แปลว่าทุกยี่ห้อที่มี BDE ทุกคนต้องแพ้นะคะแค่เขาบอกว่ามันเขาทำเขาเรียกว่าการวิจัยกลับไปว่าสาเหตุที่มุมยุบมันเกิดจากอะไรก็เลยทำให้ยี่ห้อนี้ก็พยายามจะใช้น้อยแหละ
อาค่ะ อา น้อยลงอาถึงได้รู้สาเหตุอา
ใช่แต่ว่ายี่ห้อนี้ไม่มีปัญหาเรื่องมุมยุบค่ะจะมีปัญหากับพวกฟิลเลอร์อีกแบบหนึ่งในท้องตลาดส่วนใหญ่ก็จะเป็นใน BDE
ค่ะในท้องตลาดที่เป็นที่ทำจากตัวนี้อุ๊ยนี่ต้องมาโอ้โฮจะมาเลือกต้องมานั่งดูอีกว่ามีส่วนประกอบอะไรคุณหมอโอ้โฮวันนี้
ใช่
จะบอกว่าคุณหมอนั่งเลกเชอร์เลยนี่มาผ่านไป2ตัวหัวปวดมากเลกเชอร์แบบแน่นมาก่เลยค่ะคุณหมอ
ใช่ใช ก็เลยกลายเป็นว่า Teoxane ฉีดในใต้ตากับฉีดตรงที่มันเป็นตำแหน่ง movement เช่นร่องแก้มหรือตรงโหนกแก้มที่มันเป็นรอยขีดตรงโหนกอะคุณหมอ
อา
มันค่อนข้างดีมันดีกว่ายี่ห้ออื่นเลยแหละใช้ประโยคนี้ดีกว่า
อ๋อเอ๊ะเหมือนคุณหมอมีภาพถ้าเป็นใต้ตาจะมีภาพใช่ไหมคะ
มีค่ะมีภาพค่ะ
อาจะมีเป็นภาพนิ่งนะคะมาให้ดูอันนั้นจะเป็นตัวนี้เลยใช่ไหมคะตัวที่ 2
ใช่ค่ะใช่ค่ะฉีดคือปัญหาในท้องตลาดคือพอฉีดใต้ตาแล้วมันชอบโป๊ะอะมันชอบบวมมันชอบ
อา
chalky เพราะมันวันแรกมันสวยคุณหมอพอผ่าน
ค่ะ
take a long time ไปสักพักหนึ่งมันบวมน้ำ
อาอันนี้ใช่ไหมคะ
แล้วใต้ตามันนะนี่ขนาดฉีดใต้ตาคนใต้ตาบางมากถ้าเป็นยี่ห้ออื่นน่ะไม่รอดแล้วคุณหมอผ่านไปสัก3วัน
อา ค่ะ
จะเริ่มบวมแล้วตุยตุยออกมาแล้วค่ะแล้วจะเป็นคล้ายๆ
อื มๆๆๆๆ
tendon reflex คือมันจะเป็นเงาของฟิลเลอร์
อื
ไอ้ตัวเนี้ยมันจะ
ม
blend เหมือนกันคือจะเอาสวยเห
เรียบเลย
มือนใน TikTok ไม่ได้นะ เพราะนั่นคือพอเขาฉีดเสร็จอ่ะเขาจะฉีดให้ล้นเลย
ค่ะ
แล้วมาดูมันจะดูต่างมาก
ค่ะ อา
แต่เราต้องการให้ทิ้งไว้แล้วคนไข้ดู
ธรรมชาติ
natural look คือไม่คลำเป็นก้อน
นะคะ
อันนี้พี่หอยก็ฉีดนะคะ
อืม
ใต้ตาดำๆมาพอหลังจากฉีดก็ขาว
ค่ะ เอออืม
แต่บางคนก็จะฉีดขาวนะ แต่ว่าอีกสักประมาณ7วัน8วันก็จะ chalky คือ chalky เห็นตา
มันดูก้อน
chalky มันจะดูล้นขึ้นมาใช่ค่ะ
บวมๆนะคะนี่ก็คือถึงเป็นนี่คือตัวที่2